มาหอดก็เห็นกับเห็นวัยรุ่นแล้วนะครับเนาะ เจ้าทินนะครับ ทำการตีแง่ปลอมอยู่นะครับเนาะดีนะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ครับอดบ่ได้ขอจักบาทด้วย ปลายังปลาสูตรหรือปลายัง อุ้ย โอ้ เป็นยังไงครับหมันบ่ <laughs> ปาดมีแต่ เสี้ยนพัน
เขาเต็มสะพานเมื่อกี้นี้หมดเลย
วะ
เต็มสะพานเมื่อกี้นี้หมด สองรถเนาะคนเป็นเต้า
มันว่ากินเลยบ่ส่งเนี่ยเรื่องอะไร
บ่รู้กันติดมึงเลย แตกนี้เบิดไหม20 กว่าคน ติดเลย
<laughs> อะไรครับอะไรอะไร เบิ้งลาดเล่าเบิ้งลาดเล่า เป็นไงครับหมานบ่
โอ้ โห
เออ ถ่ายวิวอะ <laughs> ถ่ายเอาวิวกัน โอ้ย โอ้ปลาแหป่ะครับนะ ปลาแหป่ะ โอ้โหลายสุดแล้วนะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับนะ ครับหมายที่วาซีมานะครับนะเป็นฝายไงนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีเซียน เบ็ดนะครับเซียนเบ็ดหลายคนนะครับนะ เอาลงไปมันนึงกันบ่ ว้าได้แล้วครับ <laughs> โอ้ น้ำแห้งนะครับนะเพื่อนๆ โอ้ลงไปกินเลยนะครับนะตัวตึงดีอยู่ ทั้งใต้คนก็มีนะครับ โอ้ต้องลูกตะกั่วใหญ่เติบนะครับเนาะจังเหมือนกันเนาะ เอาแล้วครับเอาแล้ว งั้นวะ โอ้ติด สวะนะครับ
มาเจอกันที่นี่แล้ว ออกจากห้วยทรายแล้วว่ะ
ฮะ
ถ้าเห็นไปไทยห้วยทรายบ่แม่นติ
บ้านได้ไปบ้านได้ไปครับ
เย่
มอแต่มานี่ล่ะตามมาตาม GPS จังว่ามาตามหมอไส้มาทางนี้ บ่ได้ป่าได้คลิปเก่ายังวะ
คลิป
มาเฝ้าเอาเลยบ่ได้หลายเลยบ่
สองขึ้น อยู่รถพุ่นบ่อยู่นี่บ่มีเอาเพิ่นเอาไปเท
บ่ เอาครับ มาแล้วครับปลาเพิ่นครับปลาเพิ่น โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่เชื่องอยู่ คักอยู่คักอยู่ <laughs> ดวงเบ็ดใส่ดวงใหญ่มาเลยครับนี่ ผมเบิ่งเลยเด้อ
เอฟเบอร์8
โอ้ของผมหน่อยผมว่าเบอร์5เนี่ยเหรอ โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ วันนี้อะไร โอ้
เขาคือบ้านหนาบ้านตัวนี้สิ
<laughs> ของข้าเจ้าขึ้นตัวใหญ่แท้
ว่าแล้วคือบ้านหนาบ้านตัวนี้มันหนามันเกี่ยว
เงือดไหล โอ้ตัวปลาไหม <laughs> นะครับตัวแรกแหกมานะครับเป็นปลาแห้งหน่อย ไปแย่งหน่อยก็เอาสักก้อนนะครับเนาะ โอ้ นะครับหมดแล้ว อันนี้ครับตัวแรก <laughs> โอ้โห นะครับ <laughs> เอาครับ ตัวแรกแหกมันมาแล้วครับ ปัญหาสิเอาปลาลงเสียใส่เนาะมันให้เขาเตรียมเสือกมา ปลา
บ่มี
บ่มี วัยรุ่นครับวัยรุ่นเดี๋ยวไปลงช่อง YouTube เอารุ่นปลายังโอ้ยปลากระแงง ปลากระแงงโปร ปลากดแหมปลากดแหม ปลากดวันนั้นปลากระแงงโพแหมโอ้ ย เนาะโอ้ปลาโพเนาะ อ๋อ
วันเขายังประกาศ
อะไรวะ
บ้านนั้นประกาศ
ว่าหยัง
ว่าประกาศเรื่องประมงมานี่ละ
โอ้บ่
โอ้ยผมก็มาอีกแล้ว ผมก็มาอีกแล้วนั่นเอ้ย มาฝนอีกแล้วฝนนี่ปลาเปลี่ยนฝนมาอีกแล้ว จัดอีกแล้วสิ
สรุปนะครับมื้อนี้บ่หมานปานใดนะครับเพื่อนๆนาๆที่มาตกก่อนนะครับ เพิ่นกะว่ามื้อนี้ปลาบ่ค่อยกินเหยื่อนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือกันนะครับ
เอาเบ็ดหายโอ้เบ็ดลม
โอเคครับผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่นอนนะครับเนาะ ครับอย่าลืมครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เกียรติสกลคนสว่างขอลากันเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ